ปะปะปะอะปะปะอะอะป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 ะ เต๋ เราไปนั่งสมาธิกันดีกว่าไหม
ว่าอย่างไร เออก็ชวนไปทำบุญไปวัดป่าอะไรเงี้ยวัดที่แบบแห่งไกล
ไม่เนี่ยในเนี้ยในเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวจะ
เออ
ไปเอาโหสิกรรม เขาเรียกว่าอะไรนะ
เออไปดิมีน้ำตกกลับไปน้ำตกมาละ
เออ เผื่อไปทำอะไรกับใครไว้เฮีย
ครับลุง
ว่าไง
กระเป๋าเลขอะไรครับลุง
เอาอะไรมา
เอาเป็นเงินค่าเสียเวลาครับลุง
โอ้ยเฮียไม่เอากูไม่รับ สินบนกับใครไอ้เฮีย
เออ แต่ให้กูอะให้ได้
ไม่ได้ สินบนไม่ตะกี้นี้
อะไร
เอาพี่ตี
กูทำนะไม่ตะกี้นี้กูทำหน้าที่ของกูกูไม่ได้หน้าที่ตัวละครนี้นะกูบอกไว้ก่อน
พี่ตีเลขอะไรพี่ เอา ไม่ ไม่ไม่พี่ตีเอาพี่ตีให้พี่ตี เอาพี่ตีพี่ตีพี่พี่ตีขับมีป๊อปมาไกล
เออ หนึ่งสองเก้า อ่าหนึ่งสองเก้ากูขับมาไกลมากกูหาไม่เจอเลย หนึ่งสองเก้าน้องชายพี่โดนบอลหมดเลยอ่ะไม่เหลือเลยอ่ะเอาขอบคุณครับผมครับ
ตัวครับพี่
ขอบคุณมากครับน้องชาย แต่พาไปน้ำพุ น้ำตกสวย
เฮ้ย กูต้องไปเอาใบเกตตีกูซื้อใบเกตมาวันนี้รับเก็บเพิ่มก่อน กูจะขึ้นอาวุธแล้วนะ
จะเติมน้ำมันก่อนไหม
ผมอายุสามสิบเอ็ดครับจะสามสิบเอ็ดครับสามสิบ สามสิบปีนี้
ๆเราต้องโกนหัวกันนะลุงเราจะบวชไหมหรือว่าเราแค่นุ่งขาวห่มขาว ลุงต้องไม่นุ่งขาวห่มขาวนะถ้าลุงอยากนั่งสมาธิจริงๆอ่ะเดี๋ยวพาเปลี่ยนชุดกัน
เออไป ไม่แต่ว่าสิ่งที่ผมทำผมคิดว่าผมทำถูกนะเมื่อกี้เนี้ยเพราะว่าเรารับผิดชอบในสิ่งที่เราเคยพูดไปแปดแปดเดือนแล้วอ่ะมันมันไม่ใช่ผมเพิ่งมาตัดสินใจตอนนี้นะ ผมคิดว่าเรารับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองเกิดขึ้นไปแปดเดือนที่แล้วเราเราพูดไปแล้วผมคิดว่าตัวเองทำถูกนะผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะมองยังไงเว้ยเราเราแค่รับ สิ่งที่เราพูดไปตอนนั้นเพราะว่ามันก็มีคลิปหลักฐานอยู่อย่างนี้ดีกว่า คือตอนนั้นเราพูดไปว่าถ้าเขามายอมรับสารภาพวันนั้นเขาก็มายอมรับสารภาพจริงๆอย่างที่เราพูด แล้วการซื้อขาย โอ ซี ยังไม่เกิดขึ้น เข้าใจไหมการซื้อขาย โอ ซี ยังไม่เกิดขึ้น เลย แต่แต่ฝั่งนั้นอ่ะเขาเสียเงินไปแล้วเขาเสียเงินไปแล้วแต่ว่า ยังไม่ได้รับของ ตอนแรกไม่ที่ที่รู้ว่าทำไมผมเพิ่งมาตอนนี้เพราะว่าผมอะคิดกับตัวเองว่า จะไม่ตัดสินใจเหี้ยอะไรแล้วเข้าใจไหมครับเพราะว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นผมก็เลยไม่อยากตัดสินใจอะไรเลยอันนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจผมนะเนาะเข้าใจผมเนาะเพราะผมผมไม่อยากตัดสินใจและไม่อยากเกี่ยวข้องผมน่ามีหน้าที่ทำสิ่งที่ทุกคนอยากเล่นในเมืองเหมือนที่ผมเคยทำมาก่อน เออ ผมผมคิดแบบนั้นตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นแล้วแบบว่าเออให้แอดมินตัดสินใจกันเอาเองเลยผมไม่อยากเข้าไปอยู่จุดจุดนั้นแล้ว ให้แอดมินตัดสินใจกันเลย
ไม่เปลี่ยนซะแล้วชุด
อะไรตี ชุดอะไรอ่ะ
กางเกงขาวไงต้องนุ่งขาวห่มขาว สัตว์รถบัง
ไม่รู้ว่าคนด่าไงสุดท้ายก็ด่าอยู่ดีครับ ก็ต้องไปหาแอดมินที่ตัดสินใจ
ดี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 
เพราะเอ็กก็ไม่อยากทำหน้าที่นี่อะไร
ใส่พระคุณหนูเพื่อ
แล้วจะแต่งยังไงเล่าแล้วสีแล้วจะสีอะไรเรายังไงเล่า
กางเกงสีขาว กางเกงสีกางเกงสิบเจ็ดเลขห้า
ยังสิบเจ็ด
เสื้อก็ใส่เสื้อกล้ามก็ได้
กล้ามเลขอะไร
เสื้อกล้ามเลขสิบห้า
กล้ามเลขสิบห้า
ทีเชิ้ตไอ้ยไม่ใช่ทอโซ่สองสามเจ็ด สองสามเจ็ด
จากใจเลยลุงต้องหาคนเจรจาหน้าบ้านโดยเฉพาะเอาที่พูดจาดีคุยรู้เรื่องเอาพี่เอ็กซ์ไปเก็บหลังบ้านคุยทีไรได้เรื่องเลยแกไม่ชอบอธิบาย
อืมนี่แหละ เอาหมวกออกด้วย เอาแว่นออกด้วยเป็นอะไรแว่นสายตาสั้นเหรอ ถ้าสายตาสั้นก็ใส่แว่นก็ได้
อ่ะไป เราต้องไปโกนหัวถูกต้องใช่ไหม เราต้องไปโกนหัวใช่ปะ
ได้ไปโกนหัวไปนั่งโกน
แล้วต้องเอาหนวดออกด้วยไหม
อ่าเอาหนวดออกด้วย โกนหัวแล้วโกนหนวดโกนทุกอย่างไง
ตี กูคิดสภาพไม่ถูกเลยเฮีย
อืมอย่าคิดมากเลยลุงก็เคยดอมแล้วล่ะ อะทางโลก มุ่งสู่ทางธรรม
หัวโล้นทรงผมอะไรอ่ะ ได้อะไรเต๋
ไม่มีอ่ะต้องไปเอาไอ้เนี่ย
หัวโล้นมันเป็นหน้ากากปะครับลุง
การหน้ากาก
อ่างั้นก็ต้องเอาหนวดออกก่อนใช่ไหม
ใช่ เอาอะไรที่มันแบบติดนงติดหน้าออกให้หมด
อ่ะอ่ะ เต๋ โกนคิ้วได้ไหม
เออกลคิ้วได้ลง
ถ้ากูใส่แว่นคงไม่เห็นหรอก
หมดตัวเลยกู เอาหน้ากาก ตีวัดแจ้งกับแม็กวัดโพ ตีกันพันโล เราจะได้แบบเออให้เขาให้เราอะรู้ดีกว่าไม่ต้องใครรู้ให้เรารู้ว่าใจเราเนี่ยละ ละทิ้งละ
กูลืมบอกให้เอ็กด้วยแล้วกูต้องไปบอกเอ็กด้วยยังไม่จบเลย
บอกไหนอะ
เดี๋ยวจะบอกให้เอ็กไม่ต้องตัดสินใจเรื่องพวกนี้แล้ว
ต้องขับไปบอกไหน กดตังค์สักแป๊บ
กูมีตังค์
ละทางโลกเข้าสู่ทางธรรม
อืม เอาหมวกอะไรหัวโล้น มือเดียวจัดสัตว์ อื้อหือ อื้อหือ
ร้อยยี่สิบ ทุกอย่างจะจบ
กูต้องไปเอาคิ้วออกด้วยดีกว่าตีปะกับถอดแว่นเนี่ย
ก็เอาคิ้วออกแล้วแหละว่าเอาคิ้วออกแล้ว
กูถอดแว่นเลยแล้วรีบจอดแล้วก่อนจอดแล้วก่อนจอดจอดแล้วก่อนจอดแล้วก่อน
มันอะไรพาสใส่แว่นก็มีเยอะแยะไป
หนึ่ง
โอเค
คิ้วกูมีปะ
ไอ้ดอมนายมามาเหมือนกันเหรอที่เนี้ย
ต้องเอาคิ้วออกปะ
นายมาสอนนายมาสอนเหินเหรอ
กูควรไปเอาคิ้วออกปะ
ไม่เอาออกหรอกมันมองไม่เห็นมันขาวอ่ะมันเหมือนผมงอกอ่ะ
เออ
เอางี้เราเราเราจะเดินบิณฑบาตไหมล่ะ เราต้องมีเดินบิณฑบาตในช่วงเช้า ถือว่าเราซ้อมเป็นเด็กวัด เดินรับบิณฑบาตให้กับญาติโยม ทั้งหลาย บอกว่าเราเป็นนาคแล้วกันเรา แค่ยังไม่บวช เราเป็นนาคแล้วที่เตรียมจะบวชถ้าเรื่องมันมาอีกก็เหลือบวชเลย อันนี้เราเป็นนาคอยู่ เรายังไม่อยากบวช
มีเพลงไหม
เพลงอะไร
อะไรก็ได้
พระที่ต้องเปิดเพลงเหรอ
เราไปบอกคนว่าห้ามตกปลาไหมหรือว่าเราไปซื้อปลาเขามาปล่อยไหม เส
อืมไปปล่อยปลาไหม ปลาหมึกเงี้ยที่เขาซื้อกันมา
กูมีปลาหมึก กูมีปลาหมึกอยู่แล้วจะปล่อยปลาหมึกยังไงอ่ะ
ก็ไปที่ริมน้ำมันมีมันมีนี่อยู่ไง
มีอะไร
แป๊บนึงนะอันนี้เราจะไปไหนนะเอาไปออกไปน้ำตก นั่งสมาธิพักผ่อนหย่อนใจต้องเกิดจากเราก่อน เราต้อง
อืม
สงบใจก่อนนะครับคืนนี้เดี๋ยวเราตอนเช้าเราค่อยไปปล่อยปลาหมึกโอเคไหม ปล่อยปลาหมึก
แล้วจะไปนั่งสมาธิที่ไหนไปไกลอะดิมึงไปเอารถดีกว่าไหม
ไม่ไกลหรอกเอ้า พระนี่รถก็ยังสีขาวเลย หมายถึงจิตใจ ของเราที่กำลังจะพยายามที่จะฟอกมัน ให้ สะอาด